สวัสดีค่ะวันนี้เราก็อยู่กับพี่อาการนะคะ ในหัวข้อคุณมีโอกาสที่จะได้พัฒนาความสัมพันธ์หรือไม่นะคะ อันนี้ก็จะเหมาะกับการที่คุณมีคนคุยคนเดทอยู่แล้วนะคะ หรือกำลังคุยกันมาสักพักแล้วพัฒนาความสัมพันธ์อยู่นั่นเองค่ะ ก็เลยให้เป็นว่าเอาละตั้งจิตมีตัวเลข4 ตัว 4 ไพ่ในใจนะจ๊ะจะถ้ามันเลือกไม่ถูกเนี่ยจะบวกลบอายุตัวเองอะไรยังไงแล้วแต่เลยให้มันเหลือ4ไปหาเอาเองนะคะดังนั้นในใครที่เลือกหมายเลขหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะ คุณได้ไพ่ The World ค่ะ จุดหนึ่งมันจะเป็น feel ที่อาจจะไม่ได้ดั่งใจสักเท่าไหร่ หรือเอาจริงๆเป็นช่วงเวลาที่ควรจะ pause รอไปก่อน รอจังหวะ หรือเป็นไปได้ว่าเฮ้ยเขายังไม่พร้อม เขากำลังมีภาระหน้าที่ในการสะสางใจเย็นๆก่อนอย่าเร่ง อย่าเบิ้ลเครื่อง อย่า burn ท่อรอไม่ต้องอย่างนั้นเลยนะ แต่จริงๆพอจับไพ่เสริมแล้วอะค่ะ คุณได้ไพ่2ไม้เท้า The Star 7ดาบ แล้วก็ Magician คือคุณอย่าไปติดว่าเฮ้ยสิ่งเหล่านี้มันคือข้ออ้าง แนะนำว่าให้ใช้ตามความเข้าใจดีกว่า คือถ้ามองในด้านแบดอะเขาอาจจะมีคนที่คุยอยู่ด้วยเช่นกัน และกำลังเป็นตัวเลือก แต่ถ้าคุณเป็นคนที่นิ่ง คุณเป็นคนที่รอได้ แล้วคุณเป็นคนไม่จิกอะจะดีกว่าค่ะทำให้การเดทอาจจะง่ายกว่า และอย่างข้อนี้มีในเรื่องของความสำคัญ ซึ่งถ้าคุณ end game กันจบในเรื่องบนเตียงกันไปเร็วอ่ะอาจจะทำให้ตัวเขารู้สึกว่ามันหมดความน่าค้นหาในตัวคุณ จริงๆคุณยังมีโอกาสในการเล่นตัวนะ แล้วในหมายเลขหนึ่งอ่ะมันมีข้อดีอีกอย่างหนึ่งคือ ถ้าเขาสำคัญ ถ้าเขาเห็นคุณสำคัญ เขาจะทำให้คุณไม่ต้องรอและมีความชัดเจนไปเลย หรือต่อให้เขาหายไป3วันในการหายหัวเลยนะ ไปปั่นงานเนี่ย ยังไงเขาจะต้องกลับมาให้รางวัลคุณ หรือมีอะไรทดแทนในส่วนที่เขาขาดนั่นเองค่ะ แต่ถ้าเกิดคนได้หมายเลขหนึ่งอ่ะ คุณกลับมีความรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ใช่อย่างที่ไพ่ว่าเลยอ่ะ นั่นก็แปลว่าคุณอาจจะเป็นคนที่ไม่ใช่ก็ได้นะคะ สุดท้ายในกรณีนี้เนี่ยถ้าแบดสุดถามว่ามันจะได้พัฒนาไหม ระวังคุณคือตัวเลือกสุดท้ายที่เขาไม่เหลือใครถัดจากตัวท็อปเบอร์รองของเขาเนี่ย คุณคือคนท้ายๆที่เขาจะเอาไว้แก้ขัด ตรงนี้ต้องไประวังนะ ดังนั้นสุดเลยว่าใจเย็นอย่าจิกกัดให้เวลา แล้วก็หาอะไรทำไปก่อน อย่ารีบร้อน และที่สำคัญเปิดใจให้กับคนอื่นเผื่อไว้บ้างก็ดีค่ะ โอกาสพัฒนาในเบอร์นี้เนี่ยจะมี 50-50 นะคะ สำหรับใครที่เลือกหมายเลข2นะคะ คุณได้ไพ่2ดาบค่ะสำหรับไพ่2ดาบมันเป็นไปได้ว่า 1 การปิดกั้น การที่อยากอยู่ตัวคนเดียว การที่ยังไม่พร้อมก็ได้ หรือรู้สึกอยากใช้เวลากับตัวเองอะไรบางอย่าง แต่คราวนี้ความสัมพันธ์ของคุณจะได้พัฒนาไหม เรามาดูไพ่เสริมกันนะคะ มีทั้งไพ่9ไม้เท้า ไพ่เดวิล ไพ่ Emperor และ Hermit นะคะ จุดหนึ่งเนี่ยแพรตีให้เป็น2กรณีนะถ้าเขายังมีปมในใจเช่น เคยถูกเจ้าชู้เคยถูกนอกใจมาก่อนแล้วมันกระทำซ้ำๆจนเข็ดและจำหรือเป็นไปได้ในกรณีที่เขายังไม่ลืมแฟนเก่าเพิ่งจบจากความรักเก่าเต็มที่ให้เป็นเพียงเรื่องเวลา กับในกรณีที่2มันจะมีในกรณีที่แพรมองว่าเขาไม่กล้าเริ่มต้นใหม่กับใครเหมือนทุนเดิมตอนนี้เขามีความสุขอยู่แล้วโดยการที่แค่อยากเพื่อได้เพื่อนมิตรภาพอะไรใหม่ๆเท่านั้นเองคือมันจะบอกว่าคุณ ง่ายเกินไปไหมอะไรต่างๆแพรคิดว่าไม่ใช่ในมุมนี้นะแต่มันเป็นจุดที่เขาอยากอยู่ตัวคนเดียวยังไม่ได้พร้อมอย่าไปเร่งอย่ากดดันหรือบังคับโดยทันทีเพราะไม่งั้นยิ่งคุณเข้าหาเขาจะยิ่งหนีห่างนะคะและคนนี้เบอร์2สังเกตได้ไม่ยากถ้าเขาเริ่มมีแชทแบบที่เป็นรูทีนเช่นคิดถึงนะ กินข้าวหรือยังทำงานแล้วนะฝันดีนะอาบน้ำก่อนนะถ้าเป็นแชทเหล่านี้แชทวนลูปแชทรูทีนแปลว่าคุณอาจจะไม่ได้ไปต่อแล้วนะคะเพราะมันแปลได้ว่าเขาเองก็ไม่ได้รู้สึกสนใจอะไรขนาดนั้นแค่มันเป็นความเคยชินที่คุยแล้วเรื่อยๆมากกว่าดังนั้นเอาจริงๆเกณฑ์เบอร์2โอกาสพัฒนาค่อนข้างจะน้อยค่ะเหมาะกับการคุยแก้เหงา คุยทางไกลหรือคุยแค่ได้แบบขำๆก็พอค่ะแล้วก็เป็นไปได้อย่ารีบ end game เร็วนะคะเพราะคนคนนี้ดูเหมือนจะหวังคุณแค่เรื่องนั้นเฉยๆก็เป็นไปได้นะดูแลตัวเองด้วยนะคะหมายเลข2สำหรับคนที่เลือกหมายเลข3นะคะเรามาดูไพ่กันค่ะคุณได้ไพ่9ดาบยังไงเนาะการที่เป็นไพ่9ดาบเนี่ยอาจจะเป็นไปว่า1ระวังความเครียดสะสมการที่กดดันจากสถานภาพทางสังคมว่าเฮ้ยทุกคนมีแฟนทุกคนแต่งงานกันไปแล้วฉันจะต้องได้เป็นบ้างสิฉันจะต้องได้ผ่านไปจุดนั้นบ้างสิเอาเป็นว่าอย่าเครียดแล้วเรามาดูไพ่เสริมกันนะคะไพ่เสริมของคุณได้เลข7เหรียญ6ดาบ สเตรงแล้วก็7ไม้เท้าเลข7ขึ้นมาเยอะเนี่ยแพ้ให้เป็นว่า1ลองไม่พยายามจะดีกว่าค่ะถ้าเขาจะรักก็คือรักถ้าคุณสำคัญคุณก็คือคนสำคัญโดยที่จะไม่ต้องจำเป็นเรียกร้องหรือร้องขอใดๆนะคะ ดังนั้นพูดง่ายๆว่าสิ่งที่เขาต้องการคือคนที่เข้าใจในความหมายของไพ่สเตนบางคนจะทายในเรื่องของเป็นผู้หญิงเก่งโสดเพราะเก่งหรือเป็นคนแบบ มีความสามารถเก่งแบบไม่มีใครเท่าเทียมไม่ยอมอ่อนคอแต่จริงๆแพรกลับไม่ได้มองอย่างนั้นค่ะในมุมของไพ่เซนนั้นเขาเป็นคนที่อยากได้รับการดูแลเอาใจใส่การ treat การปฏิบัติเหมือนกันค่ะยิ่งคุณเป็นคนเก็บ detail เท่าไหร่คุณยิ่งขี้น้อยใจคุณยิ่งเครียดง่ายแล้วคุณอาจจะงอนง่ายด้วยซ้ำดังนั้น คนได้หมายเลข3เนี่ยมันจะเป็นกรณีที่ใช้ระยะเวลาไปสักระยะหนึ่งและเรียนรู้ดูใจกันไปก่อนแต่อย่ากดดันอย่าเร่งเอาตัวเองไป end game หรืออย่าเร่งกับการที่เอาตัวเองไปบีบรัดในความสัมพันธ์เพราะคนคนนี้จะยิ่งผลักออกถ้ารู้สึกว่าคุณพยายามจนมากเกินไปและคนคนนี้เนี่ยถึงแม้เขาจะชอบการดูแล take care เอาใจใส่นะคะ เขาจะเป็นคนที่ชอบคนที่อยู่ด้วยแล้วสบายใจคุยได้แลกเปลี่ยนด้วยได้แบบมีสติและฉลาดจะไม่ใช่คำว่าสู้ๆนะจะไม่ใช่กับการที่แบบผลักไสในทางใดทางหนึ่งของการให้คำปรึกษาเขาเป็นคนที่ต้องการอยากได้รับการใส่ใจการปรึกษาของเขานั้นเลยต้องการคนที่มีความรู้หลากหลายคนที่รอบรู้และคนที่คล้ายๆกันกับเขาในหลายๆมุมที่จะได้เข้าใจตรงกันโดยที่มองตาก็รู้ใจ ดังนั้นเกณฑ์พัฒนาของความสัมพันธ์หมายเลข3แพรให้เป็น 70-30 ค่ะ เพราะแพรมองว่ามันมีในกรณีที่สูงถ้าคุณเป็นคนแบบที่แพรว่าแต่ถ้าเกิดในทางเดียวกันอีก 30% ที่ว่าถ้าคุณพลังงานลบคุณรวบรัดคุณกดดันนั่นก็แปลว่าคนคนนี้เขาก็อาจจะไปจากคุณหรือมันไม่ได้เหมาะกับการที่จะคบกันต่อเท่านั้นเองค่ะ และสำหรับไพ่หมายเลข4นะคะได้ไพ่ควีนเหรียญค่ะ ในนี้ถึงแม้จะดูเป็นคนที่อดทนใจเย็นใจดีแพรให้เป็นว่าคนคนนี้เป็นคนไม่รีบเป็นคนที่ไม่ใช่ feel แบบโอ๊ยถ้าใครรีบไปก่อนเลยเอาจริงๆถ้าจะแบบรีบ check in รีบตั้ง status อะไรคนคนนี้ไม่ใช่แบบนั้นเพราะไพ่เสริมของเขาคือเด็กถ้วย เด็กเหรียญ1ถ้วยและ Knight เหรียญนะคะคนคนนี้สิ่งที่เขาชอบและต้องการในความสัมพันธ์น่ะเขาชอบคนที่ใช้เวลาร่วมดังนั้นแนะนำว่าในนี้ควรไปศึกษาเกี่ยวกับเรื่อง5ภาษารักเพิ่มนะคะ5ภาษารักไม่ใช่ภาษาแบบภาษาจีนภาษาญี่ปุ่นอะแต่มันคือเป็น5ภาษารักในเชิงจิตวิทยาว่าคุณกับเขามีอะไรที่ตรงกันคนคนนี้จะเป็นคนไม่ได้ชอบเซอร์ไพรส์แต่จะเป็นคนที่ชอบใช้เวลาร่วมแล้วก็อย่างที่2เป็นคนที่ชอบสัมผัส หมายถึงในเรื่องของการจับต้องตัวร่างกายอะไรเงี้ยแต่ไม่ได้หมายถึงลวนลามนะแล้วก็อย่างที่3กลุ่มคนนี้จะชอบ feel ประมาณนอกจากใช้เวลาร่วมสัมผัสแล้วตัวเขาจะเป็นคนที่คุยแล้วเข้าใจได้ง่ายคือจะชอบคนที่มีอะไรคล้ายๆกันแน่นอนว่าฟังคำพูดนี้มันก็ทุกคนปะวะที่ชอบเหมือนกันแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่เว้ยมันจะเป็นในกรณีที่ นอกจากมองตาก็รู้ใจเขาเป็นคนใจดีอดทนเก่งแต่เป็นคนเก็บรายละเอียดเนียบกว่าหมายเลข3นะคนนี้จดจำแต่ก็เป็นคนที่ให้อภัยคนง่ายดังนั้น5ภาษารักถ้าคุณเป็นคนชอบเซอร์ไพรส์เป็นอันดับต้นๆแต่เขาเป็นคนชอบการใช้เวลาสิ่งที่คุณทำให้อาจจะไม่ตรงใจ ดังนั้นคนคนนี้จะเป็นคนที่นอกจากชอบใช้เวลาแล้ว เขาเป็นคนที่ชอบการเรียนรู้ภาษากาย การที่รู้จักในด้านพื้นฐานนิสัย หรือการให้เวลา เอาจริงๆ ถ้าตอบแบบไม่อวยอ่ะเขาชอบคุณไม่น้อยนะ มันมีความรู้สึกดี แต่ถ้าจะให้ทายว่าเขามีคนอื่นด้วยไหม ตรงนี้ขอตอบว่ายังค่ะ ยกเว้นถ้าเขารู้สึกว่าคุณยังไม่ใช่ หรือยังไม่ดีพอเท่านั้นเอง แต่คราวนี้เขาจะเป็นคนหนึ่งที่ใจดี อยู่ด้วยแล้วอบอุ่น อารมณ์ถ้านึกถึงก็คง feel แบบพ่อหมีแม่หมีอะไรประมาณนั้นนะคะ ที่รู้สึกว่าอยู่แล้วสบายใจมีความสุขสังคมรอบข้างโอเค happy ดังนั้นเลข 4 คงไม่ต้องทายอะไรเยอะค่ะ แค่ขออย่างเดียว อย่ารีบ อย่าใจร้อน และไปศึกษา 5 ภาษารัก ที่จะทำให้ความรักของคุณนั้น happy และราบรื่นขึ้นด้วยค่ะ ก็ขอให้หมายเลข5อ่ะหมายเลข4โชคดีนะคะ หมายเลข5เฉยเลยอ่ะหมายเลข4โชคดีนะคะ แล้วก็ขอให้ความรัก happy นะคะ เปอร์เซ็นต์ของการที่จะได้พัฒนาต่อนั้นค่อนข้างจะมีสูง ขอแค่คุณใจเย็นค่ะ และไว้ครั้งหน้านะคะ เราจะมีคอนเทนต์อะไรใหม่ๆที่น่าสนใจ สามารถติดตามได้ที่ช่อง Passionfruit ค่ะ